สวัสดีท่านผู้จะรวยทุกท่านครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี พอพารวยครับ กลับมาพบกันเช่นเคยแนวทางตัวเลข แนวทางการเสี่ยงโชคเนาะไม่ว่าจะเป็น สลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านหรือว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลรัฐไทยเนาะในรอบของวันอาทิตย์ที่สิบหกกรกฎาคมครับ สิบหกกรกฎาคมมีทั้งไทยออมสินฮานอยก็ มาลุ้นมาเชียร์ไปด้วยกันเนาะก่อนอื่นมาสรุปทางวันเสาร์สิบห้าใครเฮงใครปังครับ เฉพาะกิจครับ ห้าเก้าสี่ล่างเจ็ดสามพิเศษหกศูนย์หนึ่งล่างห้าสาม ปกติครับ แปดเก้าเจ็ดล่างเก้าสี่ วี ไอ พี แปดสามสองล่างเจ็ดห้า วันนี้ไม่ปังแต่มาตัวเดียวทั้งเจาะนะครับแหม เจาะรัวๆเลยเป็นไงล่ะเจ็ดห้าก็ไม่เจาะ <laughs> เจ็ดห้าก็ไม่เจาะโอ้โหน่าเสียใจทั้งๆที่รู้ว่าสามสองวันนี้ยังไงก็ต้องมี ก็ลืมเอาขึ้นมาวางให้ก็ต้องกราบงามๆขอไปครับ แนวทางวันนี้ไม่ค่อยโปร่งไม่ค่อยโฟเนาะอ้าว พี่น้องก็ตามแต่พอดีเนาะหวยก็มีเข้ามีหลุดดูดูตาให้อะไรครับ ให้ศูนย์เก้าสี่มาห้าเก้าสี่ฮะสามตัวนะชุดสามตัวนะครับ แม่ แปดสี่สองมันมาอะไรแปดสามสอง <laughs> ฮิวอ้าวตามแต่พอดีจ้ะหวยมันก็มีคำเป็นเสน่ห์เป็นอย่างนี้อะ ยังไงก็ไปลุ้นกันต่อวันอาทิตย์สี่น้อยของเราครับ มาลุ้นมาเชียร์กันต่อเลยครับสำหรับอาทิตย์ที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ กลางเดือนเจ็ดช่วงจะเข้าพรรษาแล้วนะมาลุ้นกันว่าพี่น้อง เอฟ ซี พอคารวยและพี่น้อง เอฟ ซี ทาง YouTube จะเฮงจะปังแค่ไหนเนาะก็ ฝากให้ตามแต่พอดีนะครับหวยมีเข้าไม่หลุดเสมอนะจ๊ะเฉพาะกิจสี่แปดครับพิเศษหกเก้า ปกติสองแปด วี ไอ พี สองหกมาแนวทางมาอย่างนี้นะจ๊ะ อย่าลืมนะครับเน้นชุด ตรงไว้ก่อนค่อยสลับรอบเนาะนะยังไงก็ฝากไว้เป็นแนวทางทั้งเจาะและเด่นก็ดีนะครับ แปดห้าสองหกครับอ่าเด่นวันเลขวันเนาะวันนี้ใช้ได้เลยแปดห้าสองหกตั้งแต่เช้ายันดาวโจนเลยแหละอ่านำไปเลย แปดแปดห้าห้าอะไรก็เป็นไปได้เสมอนะจ๊ะ แปดแปดห้าห้าเนาะหกหกมีให้ที่ วี ไอ พี แล้วนะอ้าวดูให้ดีแล้วกันเนาะ นอกตารางก็เจาะให้เน้นให้แล้วจ้ะนะกันหนึ่งหกไว้ สามตัวให้สามชุดนะอย่าลืมนะ อ่าห้าแปดห้าเนี่ยแอดว่านำไปไว้ วี ไอ พี กับปกตินะ น่าจะเฮงจะปังอยู่เนาะอ้าว อย่าลืมนะครับอ่ะกำชับเสมอนะครับ ชอบตัวไหนไอ้ชอบรอบไหนไปรอบนั้นเนาะ ชอบทั้งนอกตารางในตารางก็อย่าลืมหยิบจับเด่นวันกับเด่นรอบประชันกันยังไงก็เฮงปังนะครับอ้าวขอให้เฮงให้หมานครับในรอบสี่น้อยวันอาทิตย์ที่สิบหกเด้อ อ้าวรัฐไทยมาบ่ายนี้ใครจะเป็นเศรษฐีคนใหม่ก็ฝากไว้ครับชุดในตารางให้ไปแล้วเนาะให้ไปก่อนหน้านี้แล้วครับหลายวันแล้วเนาะ สี่ห้า วันละ ก็ไปดูนะครับย้อนดูได้ส่วนวันนี้ให้เพิ่มเป็นเม็ดเดียวมาว่าเน้น ก็คือยังเน้นที่สี่กับหกอยู่นะครับอ้าว ตัวที่เจาะก็เจาะให้เน้นๆแล้วเนาะระวังนะเจ็ดเจ็ดเนี่ย มันอาจจะไปได้เสมอไม่ว่าจะเป็นไทยกับออมสินเนาะอะไรก็เกิดขึ้นได้อ้าวฝากไว้เป็นแนวทางนะจ๊ะ สามตัวฝากกันเลขบ้านแอดด้วยครับสามแปดสี่นะครับ ขอให้ให้ปังพี่น้อง หวังว่าจะเฮงจะปังเพื่อเป็นรางวัลให้กับของขวัญให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ของพอพารวยเนาะเนื่องจากวันคล้ายวันเกิดของพอพารวยเมื่อวานอ้าวขอให้เฮงให้ปังถูกหวยรวยเงินครับขอบคุณที่ตามผู้ชมกดที่กดไลค์เฮงปังๆสวัสดีครับ